เออไปขาย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องครูตั้มนครินทร์นะครับมื้อนี้ก็มาที่อ่าบ้านเล่ายอดครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาที่ห้องอัดอาจารย์ตายครับมื้อนี้มีภารกิจนะครับถ่าย MV เพลงครับมื้อนี้
อืม ใส่เอาไม่เตะ
สำหรับผลงานเพลง
คือว่าไอ้ตั้งให้น้องใบบัวนี่ไม่เตะรุ่นนี้
น้ำตาผู้บ่าวเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในมื้อนี้นะครับเนาะว่า
เป็น สอบเบิ่งไว้นำบ่ได้บ่ได้
ทีมเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่นะครับ
สอบเป็นผู้กำกับให้นำนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเห็นหนังครับพี่เอกครับ
บ เตรียมอุปกรณ์ครับเตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์นะครับโอ
เตรียมกล้องเตรียมโดรนค้รับ เตรียมกล้องเตรียมโดรน
มาตรฐานแห้งครับตัวนี้รุ่นใดครับนี่ครับ
เอ่อ Sony FX สามสิบครับ
โอ้
ตัวนี้เฉพาะ body ก็ประมาณเอ่อประมาณแปดหมื่นเก้า
มี เออแล้วมีเพลงให้ร้อง
สุดยอดสุด
แปดหมื่น
อยู่ว่า
ยอดครับ
เก้าครับเล่นต่างหากครับตัวนี้
ลองเทสลองดู
ตัวนี้มีฮอต
หาคนหายใจไหน
ตอบเด้อ
กันไอเสียง
อุปกรณ์เราเอง
ระบบเสียง
อ่ะอีกตัวหนึง
ไปฟังเสียงเหรอผม
ครับ
ครับผมอีกตัวหนึ่ง
แอบจังใจดนตรี
อันนี้เราจะบินโดรน
ครับตัวนี้ก็มีโดรนนะครับ
ครับผม
ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามครับสำหรับผลงานเพลง
ครับ
อย่างนี้อาจารย์
น้ำตาผู้บ่าวเก่านะครับเนาะ
อาจารย์
ครับ
ที่ช่อง
ไม่อย่างนี้เด็กคนไหน
CEO Record ครับ
นะครับฝากพี่ น้องนะครับสำหรับเป็นผลเป็นผลงานเพลงของครูต่ำนะครับ
CEO Record ครับเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้นะครับ ผมนี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับอาด
เอาสายใส่เอาสาย
นะครับวันนี้มาพอกับพระเอกครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้มาพอพระเอกครับ ผมอาจารย์ตายนะครับ เป็นจังไดครับมื้อนี้มีความรู้สึกจังไดครับที่ได้มาเล่น MV ครับมื้อนี้
ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแหละครับเพราะเคย
ตื่นเต้นรุ่นรุ่นมันบ่ครับตอนนี้ว่าสิเป็นจังได
รุ่นครับรุ่นว่าสิผู้ไอ้ผู้กำกับสิเป็นให้นั่งขี้ตมบ่สินะ
รุ่นนี่มันว่าว่าสิเปียกว่าเปียกมื้อนี้บ่
เออ แบบหันเป็นแบบผู้บ่าวอกหักนี่ย่านฉากอย่างเดียวครับเป็นลงกันหน้าไอ้หยังก็เล่นขี้ตมมาสินะ
เล่นกีตม
รุ่นฉากเดียวครับฉากอื่นบ่ค่อยหวั่นดอก
รุ่นอยู่แม่นว่าตอนนี้รุ่นอยู่เนาะ อันนี้
หายก็บุญบังไป
อันนี้ว่าแน่นะครับนี่ คิดอยู่ในใจอยู่ในตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับ
กำลังคิดอยู่ว่าเด้อ
ตอนนี้กำลังคิดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเบรก
เออ
บ่
บ่นะ
บ่เทื่อแรกผมต้องให้ผู้กำกับนี่เล่นให้เบิ่งก่อนให้มันมีฉากนั้นว่ามัน
แต่ว่า แม่นบ่ครับ โอ้โห
แม่นครับ มันสิ
เอาแบบเอาแบบนี้เลยมาว่ามัน
แม่นเด้อ
ว่าสิเปียกว่า
อารมณ์มันสิจั่งใดต้องแล่นโดดไปจั่งใดกันจั่งซี้นะต้องให้ผู้กำกับเล่น
เอ่ออารมณ์สิบ่ โอ้
ลงให้เบิด
เล่นให้เบิ่งก่อนนะครับ
เอาจังซั่นเลยเนาะ
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
พระเอกคนหนึ่ง
ครับผม
เร็วๆมาเอาพระเอกมาสัมผัสเนี่ย
อ่าวันนี้มาพบกับนางเอกนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวก่อนเติมพลังก่อนค่ะ
ครับผมตอนนี้กำลังกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
แม่นค่ะ เติมพลังก่อนค่ะ
ครับกินง่าย ๆ ครับ กับข้าวเซเว่นครับนะครับ วันนี้ก็เลยมาพบปะกันครับ ผมวันนี้ก็อ่าผู้ร่วม
ใช่ใช่ใช่
ในวันนี้ก็เป็น
ไปเนี่ย
พระเอกพระเอก
พระเอกคือกันครับ ผมอ่า
พระเอกตัวจริงได้เนี่ย
สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ
ครับ
ซื้อจากไหนครับ ผม
ชื่อบอล ธนกิจครับ
ซื้อบอลครับธนกิจหันมาทางนี้จังหน่อยนะมันย้อนแสงอ๋อมีความรู้สึกจังไดครับมื้อนี้มา
โอ้ย
โอ้ย
ตื่นเต้นอยู่ครับ
คิดว่า
โอ้ย
คิดว่าสิมาแบบถือเชือดแท้ๆบ่หรือจังได
ครับก็ประมาณนั้นแหละครับ
ตอนนี้ก็
แม่แม่นางเอกค่ะ
ครับผมอันนี้อันนี้แม่นางเอกครับ
แม่นางเอกค่ะ รับค่าดองอย่างเดียวค่ะ
นี่ครับ น้องใบบัว
อันนี้
น้องใบบัว
อันนี้ อันนี้โปรดิวเซอร์
เจอกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อวันนี้จะรับบทเป็นอะไรวันนี้เป็นเนาะ
เป็นลูก
เป็นเป็นใครดี
เป็นใครดีคะ เป็นเพื่อนกาก้าค่ะ
ครับ
ผมมักเพราะว่าหยังผมมัก
ทีนี้กระบวนการกัน
เลยเอาเลยดีละ
มักเฮ็ดเองคือกัน
เตรียมความพร้อมครับตอนนี้ครับ
ครับ ตั้งอันนี้เนาะ
อาจารย์ผมสิเปิดในอ้ายเบิ่งว่าผมก็หัดถ่ายคือกัน
ตัดเปิดฝึกฝึก ตัดเกิดเขาก็ต้องฝึกเอาเมื่อนำไปจ้างก็จ้างก็มันก็โมเมนต์ได้นี่นะถ้าจ้างแล้วสองสาม
ครับ
MV แรกตัดออกมาโอ้เกรดสีมาซ้ำเพื่อนโอ้ผ่าน
ครับฝากพี่น้องติดตามนะครับเนาะไปรุ่น MV กันครับพี่น้องว่า
ผมเฮ็ดเองคือมันหูเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเองครับ
รูปแบบ สิเป็นแบบใดนะครับ รับรองว่าระทึกใจแน่นอนนะครับ
โลกขีดตกแน่นอนวันนี้
ระทึกใจแน่นอนนะครับเนาะ
เดี๋ยวบุญบังไฟ
เพราะว่าในฉากมีนักไอกับผาแดงพร้อม
อะไรก็ครับ
ลุ่นโลกขีดตมแน่นอนค่ะในฉากมีนักไอกับผาแดงค่ะ
ว่าไอใบบัวมาแสดงเป็นลูก
โทษบุญบังไฟเลยค่ะ ตอนนี้เตรียมโคนไว้แล้วนะคะ
ใบบัวมาแสดงเป็นลูก
อ๋อ
คันเพนาเตรียมโคนไว้แล้วนะคะ สิมั่นสิสนุกแค่ใดอย่าลืมติดตามนะคะ MV น้ำตาผู้เบาเกานะคะ
ครับ
อาจารย์ตั้มนครินทร์นะคะ CEO Record เร็วๆนี้นะคะ
ครับผม
ได้เกียรติจากอ่ามิสเตอร์ตายนะ พระเอกกำลังสีใส่เสือไปเกี่ยวหยากับเลี้ยงควายอยู่ค่ะ
ครับนี่ครับก็คือบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ
หนาในกองถ่าย ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นห้องอัดนะครับ พี่น้องครับ
เอาอันพระเอกต้องเตรียมเสือไว้หลายได้ค่ะมีมีฉากปีนนั่นต้นบักคอพอ ปีนบักคอเอาบักคอมาให้นางเอกกินจังสี่นะคะ
เอาสั้นมาครับ
บักข้อ
บักคอแล้วก็โดดลงมาจากต้นบักคอดิเนี่ย เดี๋ยวสิเตรียมขีดตมไว้ค่ะ
ใส่สตันแมนแบบใส่สตันแมนในบทตอนโดด
อะไรครับ
สตันแมนไหม
เอาพ่อพ่อเอาตัวแสดงแทนไหม
ต่างนั้น
ว่าสั่นก็เอามุมกล้องก็ดีขึ้นแล้วซ้ำๆโดดมองต่ำๆเอาก็ได้
สตันแมน
ก็ได้กันจอก็บ่ได้ต่างกันเลยหรอก
โดดแค่เอาสิ
จอนี่ป่ะครับ
ให้มันหนักเบอร์มอนิเตอร์นะ
อ๋อ จอจอนี่ป่ะครับที่
เพราะว่ามันแต่ซ้ำนี่นะผมมีแค่ตัวซ้ำ
เลยครับอาจารย์ โอเคครับข้างหลังมาหนึ่งสองสามไปแล้วครับ
อะไรครับมันลูกก็นี่ ลูกก็นี่ ลูกก็นี่บ่หามยิ้มหามยิ้มตอนนี้ยิ้มยิ้มบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หามยิ้ม
ห้ามเยี่ยมอย่าหัวเราะห้ามเยี่ยม
หามยิ้มหามยิ้ม
เอาจอตรงนี้เลยป่ะเนี่ยเดี๋ยวจอตรง
แล้วก็ที่มีตัวขามอยู่ไง
หามยิ้มต้องให้มันขึงขังกว่านี้
เออ
จอตรงนี้เลย
มามา
จอตอนรู้แต่มันนี้เลย
มาเด้อเอามาสามสองหนึ่ง
หนึ่งไปครับ
บ่คือบ่ทันคือปานใดบ่ทันบ่ทันได้ครับ
บ่ท่าน เดี๋ยว
inner ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้มัน
ยังมาคือมันบ่ทันแบบสมจริงปานใด
ครึ่งถังเนาะ
ให้มันขึงขังกว่านี้แบบคือยังสิตีกันอีหลีนี่แหม
เออเออมามา
เฮ็ดคือยังสิตีกันอีหลีจับ จับโย่โย่บ่ซะโย่โย่วันนี้ล้มก็ก็ได้
ลงโอ้ยลงบ่ได้แล้ว
บอกว่าให้ประมาณแบบสุกนี่สินะอะไรกัน
โอ้ยต้องสุกไปก่อนเลยสิ
อ๋อ
แม่น
แต่บ่ต้องจับเลย
แม่น บ่ต้องถึงกับขนาดแบบว่าต้องโซกกันนะนะ
อ่า
เดี๋ยวมันสิรุนแรงแห้งเกินไป
ไป
เออ
เดี๋ยวปะ
เดี๋ยว
ประมาณนี้คือ
หน้านางเอกยังยิ้มอยู่ ยังยังยิ้มอยู่ ยังอมยิ้มอยู่
เออ
เอาได้ว่าได้ว่าท่านได้เอาไหม
ตายนี่โดนเลย
อมยิ้มอยู่
อ่าผมจอบ
ห้ามอมยิ้มเด้เอาแบบขึงขังกว่านี้ยังมียิ้มอยู่ ยังติดยิ้มอยู่
หนึ่งสองสาม action
จานตายยางเร็วกว่านี้ได้บ่จานตายยังเดินยังเดินช้าไปให้มันเบิ่งคือคนใจหายเนาะ
ให้ใจให้
ทีนะเขาอะให้มันคนใจหายกว่านี้นะ
แดดฮ้อน
เอา
อะ
หนึ่งสองสามไป
เอาหยุดหยุดแล้วสั่นหยุดแล้วสั่นอ่าหยุดหยุดอ่า
เอาอะไรวะอันได้อันนี้
แล้วก็ เป็นช่วงที่พัก พักอันนี้นํประมาณเหมือนเขามีใจให้ผู้นี้แล้วจริงๆนะเหมือนพัก
ผมขอเมื่อกี้ขอจอฟังนี้กัน
ครับ
ขอจอฟังนี้กัน
มันมีใจให้อีกฝ่ายหนึ่งจังสิได้บอกว่าอกหักกันนะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ
เหลือเสียวตบน้ำก็ได้
หนึ่งสองสามมา
อันนี้หยุดวันนี้หยุดหยุดอะแล้วก็พักพักอันนี้ เดี๋ยวว่าสันเดี๋ยวเอาเป็นถ้าถ้าตบแล้วมันสิรุนแรงปะ
เอาตอนไหน รุนแรงไปเดี๋ยวมันเกี่ยวคนแล้วเดี๋ยวผมจะไปล่างตอนนี้เขายันมันเจอมันจะเกิดการเกิด
ครับ ครับ มันจะเหมือนการใช้ความรุนแรง
ครับรุนแรงไปจุดจุดจุดมองก่อน
มาปวดหนาปวดอะไรบ้างทีละตอนมีอาการปวดหนาอะไรบ้างนะครับ ตอนแบบว่าบ่บ่ต้องมาไก่เลยนะ
เอาตอนนี้แล้วเอาตอนเอาตอนสู้ออกสู้ออกมา
อ่า
ตอนชุกเอาชุกชุกออกไหม
เดี๋ยวนะ
เอาชุกออกไหมเข้าไปใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเยอะๆนี่ครับ
ด้านใต้เข้าไปใกล้
ผมเห็นหลังครับเดี๋ยวคือสุกกันนะเดี๋ยวผมค่อยไปจับสลับอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษมาก่อนเด้อไอ้
ๆออกไปอย่างสินะประมาณนั้นนะบ่ต้องมายุ่งกับไอ้ายเขาอย่างสินะ
ยิ้มได้จะยิ้มได้ อ่าหนึ่งสองสามมา
บ่ต้องมายุ่ง
เก็บขออีกครับขออีกครับ ตัวนั้นถ้ามองนะมองมองมองเยอะๆไว้มองเยอะๆไว้ได้เออ
เยี่ยมน้ำนะเยี่ยมเยี่ยมใส่มัน
นี่นะ
เยี่ยมเยอะๆจริงๆนะ
เออเออ
สิเฮ็ดได้สิมั้ง
หนึ่งสองสาม action
บ่ต้องมาอยู่
อ่าโอเค เดี๋ยวขอภาพนี้เอาไปตอนตอนจัดจัดจัด
หน้าตาคนหน้าตา
มาใกล้กันต้องจับจากมองว่าต้องมาโยก
ไปเลยจังสินะประมาณเดี๋ยวบ่ต้องมายุ่งไปเลยจังสินะ
เอาละหนึ่งสองสาม action
บ่ต้องมายุ่ง
ไปเลยไล่หนีพร้อม
เอามือปัด ไปเลยเอาเอามือมือปัด อ่าโอเคแบบเกือบนิดนึง
เออเอาอัน
เอาต่อ
ระวังรถนะ
ครับ
อะไรอีกเอาผมผม
มันก็ได้อยู่ได้ครับผมว่า
ไหนปะ
ได้อยู่นะครับคันบ่ได้ใส่ความรุนแรงนะ
อ่าพอแล้วตอนนี้แหละ
บ่อยากให้มันรุนแรงแฮง
พอกับพวกนี้เดี๋ยวไปดูแรง
ไม่